สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูกันช่วงที่สาวดามาชลบุรีนะคะ ที่สวนมีอะไร ทำเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ตอนนี้ลุงเสือก็ส่งรูปถ่ายมาให้ สาวดาดูนะคะ ว่าช่วงที่สาวดาไม่ได้อยู่ที่สวนมีอะไรที่ลุง <coughs> ลุงเสือนะคะทำนะคะ ลุงเสือก็ใช้รถจี๊ปนะคะ ลาก เสานะคะ ไปเก็บไว้ฝั่ง ฝั่งที่เราทำ กำแพงดินเนาะ ฝั่งด้านที่ว่าทำกำแพงไม่ให้ดินพังไปทางฝั่งของพี่สาวนะคะ ตอนนี้ก็ลาก เอาไม้มาทีละต้นละต้นนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวนะคะ ไม่ได้มีคนมาช่วยก็เลยใช้รถจี๊ปนะคะ ลากนะคะ โอ้โห รถจี๊ปนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ก็สามารถใช้ลาก ท่อนซุงท่อนเสาได้นะคะ ลุงเสือก็ลากมาเก็บไว้ตรงฝั่งที่ ที่เราไปทำกำแพงดินเนาะ ที่เอารถตักมา มาตักแล้วก็มาตอกนะคะ ตอกหลักเนาะ ตอนนี้ก็ เอาเสามาเก็บไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ ขนย้ายปุ๋ยนะคะ มาไว้ฝั่งนี้เหมือนกันเนาะนะคะ เนื่องจากทำคนเดียวลุงเสือก็จะใช้นะคะ ไอ้รถเข็นนะคะ ช่วยเข็นปุ๋ย อาจจะวางได้ทีละห้าหกกระสอบนะคะ แล้วก็ไปยกวางยกวางนะคะ ก็ ลุ <coughs> งเสือก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลย ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปมาให้ดูเนาะ ป้าดาก็เออรวบรวมรูปดูนะ แล้วก็ อ่า ลุงเสือก็ อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เหลือปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ ลุซุงนี่เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูว่าลุงเสือ ขนปุ๋ยมายังไง นี่นะคะ ใช้รถเข็นนี่นะคะ เอาใส่สูงถึง ถึงข้างบนตรงจับเลยนะ ลุงเสือก็ใส่ทีเดียวเต็มเลยนะคะ เพราะว่า เวลาทำด้วยกันก็จะทำแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่เลย เที่ยวแรกได้กี่ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถุงนะคะ สิบถุง เที่ยวละน่าจะเที่ยวละสิบถุงเนาะนะคะ นี่ย้ายจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่จำได้ไหมที่ป้าดาพาเข้าไปดูว่ามีของเยอะมากข้างบ้านนะคะ ที่รถป้าดาจะจอดอยู่ตรง ตรงเลยกองปุ๋ยไปเนาะนะคะ นี่ลุงเสือก็ค่อยๆย้ายนะคะ ย้ายทั้งหมดเลยเนาะ ก็เพื่อที่จะได้ อ่า ทำความสะอาดข้างบ้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้อนาคตเราจะทำเป็นที่จอดรถนะคะ นี่ก็ขนมาเกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ได้กองใหญ่แล้วเนาะ นะคะ อันนี้ตอนนั้นลุงเสือเขาส่งรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้นะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ตอนนี้เสร็จหมดแล้วเนาะ เสร็จหมดเรียบร้อยก็จะใช้นะคะ ผ้าเต็นท์นะคะ มาคุมกันฝน เพราะตอนนี้ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ที่นู่นนะ แต่ก็เอาสูงๆไว้ให้เหนือน้ำนะคะ ป้าดาก็เคยบอกว่า ถ้าเอาของไปกองต้องหนุนให้สูงนะคะ เพราะน้ำมันไหลเข้าไปได้ใช่ไหมคะ ถ้าสูงอย่างนี้น้ำไหลไปก็ ก็ไม่ได้แช่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างไม้นี่แช่ยังพอได้นะ แต่ว่าปุ๋ยนี่ไม่ได้นะคะ แล้วต่อมาลุงเสือก็เริ่มจะมาทำความสะอาดเก็บเศษไม้เศษอะไร ที่ตรง ข้างบ้านนะคะ เก็บเศษไม้เศษถุงเศษอะไรออกเสร็จแล้วก็สั่งหินคลุกมาหนึ่ง น่าจะคันหนึ่งคันรถเนาะนะคะ น่าจะหนึ่งคันรถ เพราะว่ามันก็มันกว้างเหมือนกันนะ แต่ว่าก็คือไม่เอาหนามากนะคะ เอาแค่ว่า อ่า เกลี่ยเสร็จแล้วมันแน่น มัน มันไม่ ไม่มีแต่ขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ลุงเสือจะย้ายของกลับมาอีกไหม ป้าดาว่ายังนะคะ เพราะว่า อืม น่าจะเอาไว้ตรงโน้นแหละ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเทปูนหรือเปล่า เพราะป้าดาเห็นลุงเสือซื้อไวเมดมาอีกม้วนหนึ่งเนาะ ไวเมดก็ประมาณม้วน ม้วนแบบเส้นใหญ่นะคะ ม้วนละพันกว่าบาทเนาะ เคยสั่งมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่มาทำ อ่า เทพื้น เทเสา อ่า เพื่อ อ่า อ่า อะไรนะ รับตู้คอนเทนเนอร์คราวที่แล้วนะคะ อันนี้ลุงเสือก็เกลี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คลิปนี้นะคะ ก็ให้ได้รู้ว่าลุงเสือไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ก็ส่งคลิปมาให้ป้าดาเนาะ ป้าดาก็เลยเอามาอัปเดตให้ เอฟ ซี นะคะ ได้ชมกัน บางคนอาจจะคิดถึงสวนนะคะ โอ้ยสาวดาไม่อยู่นะ อ่า ไม่เห็นเลยว่าตอนนี้สวนเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เอาสาวดาก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้ก็คือบ้านเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่าง ช่างบอกว่ารอ อ่า ให้ร้านหล่อเสาที่เพิ่มขึ้นนะคะ สิบต้นนะคะ แต่เป็นต้นสั้นนะคะ ไม่ได้เอาต้นยาวเนาะ ต้นสั้นแล้วก็เทคานนะคะ เสร็จแล้วก็ป้าดาทีแรกลุงเสือว่าจะเอาเป็นเสาไม้นะคะ ป้าดาบอกขอเปลี่ยนได้ไหมนะคะ เสาไม้อนาคตมันก็จะผุเนาะ ก็ขอเป็นเสาเหล็กได้ไหม เอาหน้าห้านะคะ ก็เลยหล่อเสาให้เชื่อมกับ ให้เชื่อมกับไม้นะคะ ก็คือไม่ต้องมีบากนะคะ เป็นไม้เราต้องหล่อบากนะคะ แต่ถ้าเป็นเหล็กเราใช้เอาเหล็กเส้นเชื่อมกับเสาที่เขาหล่อนะคะ อันนี้ก็ลุงเสือก็ถ่ายให้ดูว่านี่กำลังทำเป็นแบบ อ่าเอาหินนะคะแกก็ใช้อันนี้เลยเนาะ นะคะ ปุ้งกีขุดแล้วก็ไปเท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 นะคะโอ้โหเก่งมากๆเลยนะเนี่ยนะคะ ทำคนเดียวนะคะ แถมจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะป้าดาก็เลยถือโอกาสนะคะเอามาให้อ่า เอฟ ซี ได้ดูกันได้ชมกันนะ โอ้น่าจะร้อนนะคะเปิดพัดลมด้วยนะคะ นะก็ถ่ายให้ดูทั้งหมดว่าตอนนี้นะคะก็ได้เอาหินคลุกนะคะนี่ไงคะไวเมดเห็นไหมนะคะนี่คือไวเมดที่ตัวใหม่ตัวเก่าก็จะอยู่ อยู่ด้านในเห็นไหมคะเป็นสีสนิมนะคะมันโดนฝนก็จะเป็นสนิมเลยไวเมดเนาะ นี่ก็จะถ่ายให้ดูว่าตอนนี้เกลี่ยหินคลุกเสร็จเรียบร้อยนะคะก็คืออ่าบ้านนี้ถ้า อ่ามีห้องเก็บของแล้วนะคะ ก็จะทุบกำแพงออกนะคะเป็นโรงจอดรถก็จะเทเป็นทีเดียวเลยเนาะ เพื่อจะได้จอดรถง่ายๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็เกลี่ยตรงนี้ให้ให้ดูดีป้าดาไม่แน่ใจว่าลุงเสือจะเทปูนไหมนะคะอาจจะเทนะคะเพราะในบ้านเทหมดแล้วนะ นะอาจจะเทตรงนี้กับรอบๆตรงที่รถจี๊ปจอดเมื่อกี้นะคะเพราะว่าซื้อไวเมนมาอีกน่าจะเทนะคะ ก็ มันก็อ่าทำให้แบบเวลาตัดเขาก็จะตัดเท่ากันแล้วก็ อ่าฉาบๆเอาเนาะนะให้มันเป็นพื้นเดียวกันนะคะ ป้าดาคิดว่าลุงเสือน่าจะเทนะคะ อันนี้ก็ ถ่ายให้ดูนะคะ น่าจะมีตอนจบด้วยนะนะนี้เราก็ได้ดูกัน เรื่อยๆนะคะป้าดาก็ไม่ไม่ ไม่ให้มันเร็วมากนะคะก็ดูช้าๆไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้ไม่ไม่ต้องแบบอุ๊ยดูไม่ทันเลยนะป้าดาก็ ทำความเร็วให้ช้าลงนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นนะ ตอนนี้ก็ นี่เลยนะลุงเสือก็ ถ่ายของเดิมให้ดูอีกนะคะ แต่ว่าป้าดาว่าลุงเสือใช้ขนาดของกล้องไม่ ไม่ได้เท่ากับที่ป้าดาเคยทำเนาะมันก็เลยเหมือนมีเบอร์เบอร์เล็กๆอยู่นะคะ แต่ก็โอเคนะก็ยังสามารถอ่า เอาส่งให้ เอฟ ซี ได้อัปเดตกันเนาะได้เห็นนะคะก็มี เอฟ ซี บางคนถามโอ้ยที่สวนเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะนี่ก็เอาผ้าเต็นท์มาคลุมนะคะคลุมกันฝนไว้เนาะนะคะ ก็ไม่ให้เวลาฝนตกก็จะได้ไม่โดน ไม่โดนอ่าเปียกไม่เปียกไม่ผุนะคะก็เอา ผ้าเต็นท์มาคลุมนะคะปุ๋ยนี่ถูกน้ำไม่ได้เลยเสายังพอถูกได้ใช่ไหมคะ แต่ปุ๋ยนี่ไม่ได้เลยเนาะละลายเลยนะคะ นี่ก็ เสือก็มาอัปเดตให้ให้ดูนะคะ เอฟ ซี ที่คิดถึงนะคะคิดถึงว่าตอนนี้เอ๊ะบ้านทำไปถึงไหนแล้วลุงเสือทำอะไรบ้างนะคะตอนนี้รอหล่อเสานะคะหล่อเสาแล้วก็ต้องรอให้มันแบบ แห้งนะคะถ้าไม่แห้ง มันก็จะไม่แข็งแรงนะคะมารับน้ำหนักหลังคาโครงหลังคาที่เราจะขึ้นต่อนะคะ ป้าดาทำโครงหลังหลังคา คลุมอีกครั้งนะคะเป็นเหมือนทรงโมเดิร์นนะคะคลุมตู้คอนเทนเนอร์ด้วยแล้วก็คลุม ส่วนขยายนะคะ ที่จะลุงเสือที่จะทำส่วนขยายออกมาอีกนะคะ บ้านนี้กลายไม่ใช่เป็นบ้านเล็กแล้วนะคะ เล็กคือแค่ห้องนอนนะคะ ที่เหลือจะกลายเป็นที่กว้างแล้วนะคะ เพราะว่าของเยอะมากนะคะ ของบางส่วนนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บไว้ที่นู่นนะคะ เพราะว่าลูกก็ไม่ได้ใช้ที่นี่นะคะ ให้ที่นี่มันว่างๆมั่งนะคะ ถ้าเราทำที่นู่นกว้างขวางแล้วเราก็เก็บ เพราะว่าส่วนมากที่นี่ของสาวดาก็จะมีแต่ไม้สักนะคะ ป้าดาไม่ค่อยซื้อ อ่าไม้อัดนะคะ ไม้อัดนี่จะเป็นซื้อแบบว่าธรรมดาตอนนั้นที่ป้าดาทำบ้านหลังที่ป้าดาอยู่นี้นะคะ สองชั้นหลังนี้ป้าดาทำเป็นแบบโฮมสเตย์เนาะ ป้าดาก็จะซื้อแบบไม้อัดธรรมดานะคะ เตียงก็ไม้อัดธรรมดาคือแบบให้ให้มีทุกอย่างนะคะ แต่ตอนนี้พอเรามาอยู่เองแล้วนะคะ บางส่วนก็ต้อง ต้องเอาออกแล้วนะคะ ก็ ส่วนก็ไปไปเอา ไม้สักนะคะ ไม้สักบ้านนู้น